คลิปนี้เราจะมาเดินสำรวจตลาดเนินสูงกันนะคะว่าทุเรียนแล้วก็ผลไม้ที่ขายอยู่ในตลาดเนี้ยค่ะ ราคาเป็นยังไง ซึ่งปกติแล้วทุเรียนอ่ะก็จะมีทั้งแบบ ABC เป็นลูกตกไซส์เป็นลูกลาดำคือมันจะมีหลายอย่างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเขามีอะไรกันบ้างและราคาเท่าไหร่ตามมาค่ะมาตลาดควีนโอชอบมากเลยเดี๋ยวดูก่อนขอไปดูทุเรียนกับมังคุดอะไรก่อนถ้าได้ไม่ได้ยังไงจะกลับมาซื้อสละอีกทีนะคะ ไม่อันนี้ช่อเท่าไหร่อะคะ
ก็โลละ60แต่ต้องชั่ง ยังไม่ได้ชั่ง
อ๋อเงาะโรงเรียนเนาะ พี่ปูกินไหม ก่อนไปถึงทุเรียนเจอเงาะก่อนเงาะสกัดดาวรุ่งมีทุเรียนเป็นแบบที่มันสุกทานได้เลยไหมคะ
ไม่มีค่ะมีแต่2-3 วันแบบเอากลับบ้าน
อ๋อ2-3 วันอันนี้โล120อะคะแล้วอันนี้ไม่ได้120อะคะ
อันนี้160
อ๋อ160 160 120มันก๋วยจิ๋ว50 บาท อันนี้สวยจัง มีสุกใช่ไหมคะเป็นเบอร์สวยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อสุกพร้อมทานได้เลย
ใช่ค่ะ
แต่มีพวกตกไซส์ที่ไม่ใช่เป็นตกไซส์แต่ยัง
แต่ไม่มีสุก
ไม่มีสุก
มีแต่อันเนี้ย
อ๋อ
ไม่ร้อยแต่วันนี้
อ๋อโอเค ได้งั้นเดี๋ยวขอซื้อสักลูกดีกว่าสุกเนาะ
เอากี่ลูกคะ ประมาณ
กินวันนี้เลย ลูกนู้นกับลูกนั้นนะคะ แป๊กๆอยู่เลย
แต่เมื่อวานเสียบเนี้ยแกะมาเนื้อได้
เอาแบบเป็นกรอบนอกนุ่มในก็ได้หรือพอดีเอาที่มัน
ดูตรงนี้ให้เนาะ
เดี๋ยวขอจิ้ม โอเคก็
ไม่แข็งนะกับน้องนุ่มไหนแข็งเหรอ
เอาอันนี้ก็ได้ โล160เนาะ
ใช่
ค่ะเอาอันนี้แหละค่ะเดี๋ยวแกะเอง
เอาไปแกะเองใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวพี่จะให้พี่เขากรีดหน่อยไหม
กี่ร่องไหมเอากี่ร่องได้
จะได้ปอกง่าย ค่ะ เดี๋ยวนะอันนี้ยังไม่ได้ถือออกมาจากนี่
ค่ะได้
อ๋อ
ข้างล่างจะเป็นเปรี้ยวเอาเม็ดไปเลย
ไหนๆมาถึงร้านแล้วเราก็ต้องชิมให้ได้ทุกอย่างนะคะทุกคน
เอาอะไรไหมคะ
สลัด อร่อย หวานมันมีอมเปรี้ยวนิดๆอ่ะมันต้องเปรี้ยวถ้าหวานอย่างเดียวมันจะจืดแต่อันนี้มันหวานอมเปรี้ยวอ่ะ โอเคเลยอ่ะเดี๋ยวไปชิมที่อื่นต่อ <laughs> น่าจะอิ่มแน่ๆเลยโอเคไป กองนี้ก็จะเป็นตำหนินะมีพวกเป็นลาดำเป็นพวกตกไซส์แล้วก็มีอาจจะมีเป็นหนอนด้วยแต่ว่ามันก็จะขายอีกราคาหนึ่งอะค่ะตำหนิอีก4วันกินได้ก็คือ120วันที่ควีนโอถ่ายทำอะค่ะก็คือเป็นวันที่5พฤษภานะคะราคาของเบอร์สวยก็จะอยู่ที่160บาทแล้วก็ราคาตกไซส์เป็นพวกลาดำอีกกองนึงเนี่ยค่ะก็จะอยู่ที่120บาทค่ะอันนี้เป็นราคาของตลาดเนินสูงค่ะแต่ตลาดอื่นจะเป็นยังไงนั้นเผื่อควีนโอจะผ่านตรงไหนแล้วเดี๋ยวอาจจะมารีวิวให้ทุกคนอีกนะคะ เงาะมันดูน่ากินนะ อู้เนื้อแห้งอยู่ใช้ได้อยู่เลยนะเนื้อใสเนื้อกรอบ
อย่างนี้ขายไงคะ
โอเค ซื้อได้ผ่านค่ะ